ค่ะ เป็น เป็นจั่งใดเกาะค่ะ ตั้งแต่ อั่น ถ่ายอันนี้ลงไปเรื่อยเรื่อยน่ะ โอ้ เจ้าสัมภาษณ์แล้วติ แล้วสิสัมภาษณ์เจ้า
เอาก็ ก็เจ้า
เป็น เป็นจั่ง โอ้ มีเครื่องเสียง
โอ๊ยเว้าซื่อๆก็ได้ดอก
เอ้า
อันเสียงเสียง
<laughs> เราโชว์เครื่องเสียงนี
โอ๊ยอยากโชว์เครื่องเสียงติเอาเย
่เอฟ ซี เอฟ ซีเอฟ
้
ซี เพิ่นซื้อให้นะคะ เพิ่นซื้อให้
บู๊ย
แล้วก็แล้วก็เพิ่นก็มอบเงินให้พร้อม
หอยถูกแขน
เป็นจั่งใดเกาะค่ะ เรื่องไอ้ คนรู้จักหลายขึ้นบ่ ไปไสมาไส
หลายอยู่ จั่งไอ้หมอนัดไปรับยาเนาะไปเจาะเลือดประจำปีแม่นบ่
เออ เออ เออ
เพิ่นก็ถามเดะ
เออ
โอ๊ยคำปูน
<laughs>
<laughs> อันมานี่เจ้าน่ะดังแล้วเดะเนี่ยซั้นว่าเออ
เออ ๆ ๆ เพิ่นว่าจั่งซั้นอืม
อือ อันเอาคือว่าซั้นก็เลยว่าซี้ยังยังบ่ทันปากอันข้อยเปิดเบิ่งอันเจ้าอยู่
เออ
โอ๊ยดังคักเนาะเดี๋ยวนี้ว่าซั้นว่า
เออ <chuckles>
เอาคือว่าดังจั่งซั้นอุ๊ยข้อยอั่นข้อยติดตามเจ้าอยู่เดะช่องของเจ้านั่นน่ะ
เออๆ
อุ๊ยเจ้าลำม่วนม่วนเนาะว่าซั้นว่า
ๆ เอ๊ย
ในใจก็ลักยิ้มอยู่นั่นล่ะว่าโอ๊ยติฉันบ่มีอั่นโทรศัพท์เนาะฉันก็เลยบ่รู้ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
เออ เอ อ ๆ ๆ ๆ เออบ่รู้ว่า
หมอ หมอผู้ช่วยหมอเพิ่นถามผู้ที่ว่าไอ้เพิ่นได้อิหยังก็ซักประวัติติ
Yeah อ๋อ เพิ่นจำได้เพิ่นอันนี้เนาะ
นั่นแหละ ซุมผู้ช่วยหมออืม
เออ เพิ่นก็จำได้เพิ่นก็ทัก
แล้วก็ ไปตามหมู่บ้านข้างข้างกันอิหยังจั่งซี้น่ะคันยามเราไปโอ๊ยอดีตนางเอกเจ้าไปไสน้อ
เออ <laughs>
มื้อนี้อิหยังจั่งซี้นะเพิ่นเอิ้นทักอิหยังจั่งซี้ก็ก็เอ้อไปจั่งซี้ก็โอ้ไปซี้โอ้ดังแล้วเด้อเจ้าน่ะจะขอลายเซ็นแหน่เด้อบ่เด้อ
โอ้ ๆๆว่า เออ เออเพิ่นมีคนมาขอลายเซ็นเจ้าติ
อือ
โอ้
ก็จักว่าเพิ่นเว้าหยอกหรือเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีนั่นนะว่า
อืม
ขอลายเซ็นแหน่จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยอั่นคนมาหลายหลายนี่เดี๋ยว
สิบ่ได้
สิบ่มีเวลาเออเดี๋ยวสิบ่ได้ลายเซ็นเดะเนี่ยซั้นเซ็นเซ็นให้ก่อนแหน่ซั้นว่า
เออ ๆ ๆๆเซ็นให้แหน่เซ็นให้แหน่ เออ เพิ่น เพิ่นเห็นยอดวิว
แม่น
เพิ่นเห็นเจ้าออกไปจั่งซั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นลางคนก็สิตกใจ เอ้า แม่นอยู่บ่น่ะ ซี้เดะเนาะ ลางคนที่แบบ
ก็แม่น
เพิ่นบ่รู้ว่าเราเป็น
มันเอ้แม่นก็
หมอลำมาก่อน เออ
ตั้งแต่สมัยตอนที่ว่าลำแล้วก็อือ
อืม เพิ่นบ่รู้มาก่อน
จั่งใดล่ะเปรียบเทียบกันระหว่าง ณ ปัจจุบันนี้แล้วก็ก่อนที่ว่า
อ๋อก่อนที่อ๋อ
สิป่วยนี่นะมัน ไป
คนละ
คนละแบบคนละอย่างเลย
อ๋อ ชีวิตเดี๋ยวนี้
เป็นคนละคนเลยแบบว่า
อืม
เว้าง่ายง่ายนะที่ว่าอั่นอาการป่วยมานี่ส่ำว่าตายไปแล้วอะ
อืม
โผล่มาจากปากโลงอีหลีอีหลอนี่แหละ
อ๋อ เออ ๆ นั่นล่ะ
รู้สึกว่าความจำคุณจะใกล้จะเต็มแล้วนะน่ะข้อมูล
ไม่ เออ ความจำมันเยอะ
เออ
กล้องอะอืมมันถ่ายเยอะถ่ายเยอะไง
มันเตือนอีกแล้วนะมันเตือนอีกแล้วนะ
บ่ลบแหน่จักเทื่อล่ะ
เออ
อืม
ซั้น
นะคะ เดี๋ยวดาก็เลยได้มานะคะ เพราะว่ามีเอื้อยเพิ่นนะคะ พี่เพิ่นเป็น เอฟ ซี นะคะ เพิ่นว่ามักเสียงเจ้าลำ มักเสียงเจ้าร้อง บัดนี้เพิ่นมักหลาย เพิ่นก็เลยอุด อ่า สนับสนุน อา ซื้อสเตอริโอชุดบักใหญ่ให้ดา แล้วก็ อ่า ไมค์นะ แล้วก็มอบเงินนะคะ
<laughs> อ่าขอบคุณ
มอบเงินให้ สองพันบาท สองพันบาท เอาเดี๋ยวนี้เลยเนาะ
เอาก็จบก่อนแล้วค่อยนั่นก็ได้อ้าวเออเออแม่นแม่นแม่นก็ให้เพิ่น
อ๋อ เออเอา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 ให้พี่เลา อืมเนี่ยค่ะ
เป็น
นี่นะคะ
เอาคือบ่เอาทั้งหัวเพิ่น
สองพันบาท ติทางใดก็ได้เออทางพี่นะคะ
เอาพี่
ที่พี่เมย์นะคะ เพิ่นมอบให้
ชื่ออะไรอีพี่มีดิ
พี่เมย์ค่ะ เป็นเอฟ
อ๋อ
ซี เพิ่นเพิ่นมักหลายมักเสียงนะคะ
จ้ะ ขอบคุณหลายๆให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ
ค่ะ เออ เราป่วยหายเราเป็นมะเร็งเราก็หายดีขึ้นหลายแล้วเราก็เลยคิดเห็น
อ่า
เจ้าบ่สบาย แล้วก็มักในเสียงเจ้าเพิ่นก็เลยอยากมอบอยากยื่นให้นะคะเพิ่นก็ยื่นให้มอบให้ทั้งไมค์ทั้งเครื่องเสียง อ่า อันมันเกินแล้วก็ตื้มเอาแล้วก็มักเนาะแล้วก็มัก มักอันดี อยากให้มันเสียงดังดีๆก็มัก
รอบ รอบรอบรอบนี้สิจัดธรรมดาแต่ว่าคันรอบหน้านี่เอาเอาแบบวิ
เอาแบบใด
วิวิปคิงนำเด้อ
ดี
เอาสัญญาเด้อสัญญา
โอ้ จะลิปซิงโอ้เงียบหลายเพิ่นดังแล้วเด้นี่เพิ่นดังแล้วไปไสคนก็ทักก็ทายเนาะบางคนเพิ่นก็ให้ขนมนมเนยให้แนวอยู่แนวกินเฮาเออดีขึ้น
สัญญา แม่นอยู่
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้น เวลาเห็นคน
อันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เมย์
สำหรับเอฟ ซี
เอฟ ซีนะคะ
ของพี่พี่มี
เออพี่เมย์
คุณเมย์นะ
คุณเมย์คุณเมย์
เอ้าไปบังหน้าเพิ่นอีกละอ้า
อ่าคุณเมย์นะคะ มอบให้นะคะสองพันบาทไปซื้อข้าว
ได้รับแล้วนะจ้า
จ้าไปซื้อข้าวซื้อน้ำ
ซื้อข้าว
เออซื้อแนวอยู่แนวกิน
ค่ารถไปหาหมอนำจ้ะ
สู่ เออค่ารถโอ้ไปหาหมออีก
มื้ออื่นก็สิได้ไปยิงเลเซอร์ตาหมอนัดยิงเลเซอร์อยู่ภูเขียว
เจ้าสิไปไส ไปยิงอยู่ไส โอ้
รับยาตา
เออเออเออ
ทุกๆสี่เดือน รับยากิน
อืม
แล้วก็รับยาตา
อืม พอดีเลยได้มีเงินไปนั่นมีเงินติดกระถุงอยู่เท่าใดก็ว่าบอกได้
สองบาท <laughs> เมื่อวาน
เหมือนเหมือนเหมือนดาสิมาสบจังหวะทุกครั้งที่เนาะ
จังแม่นแล้วก็ลูกชายน้อยก็บ่มีแฮงเด้อบ่สบายตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยังบ่ทันได้นอน
เออบ่สบายไข้น้องไข้ เอ
<laughs> ชุดไปตัดอ้อย
อ <laughs> มาบ่เคยได้นัดเลานะคะ มายามใดก็เออ เราอยู่บ้านสบจังหวะทุกครั้งแล้วก็สบที่เราบ่มีเงินทุกครั้ง
แม่น แล้วก็ งวดเอ้ย
ไปเลยเหมือนเออ
งวดงวดก่อนก็ ศพพ่อของน้องเสียชีวิตเนาะอยู่เกษตรสมบูรณ์อ่า
อืม จ้ะ คันดาได้มาหาก็พอได้หยิบยื่น
งวดนี้ก็ลูกชายน้อยบัดนี้
หยิบยื่นให้นิดๆหน่อยๆนะคะบ่หลายดาก็พลังบ่หลายสามร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยแล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาส อันนี้เพิ่นโอ้ยเพิ่นให้หลายถือว่าเยอะมาก
แม่น อันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ทั้งเครื่องเสียงสเตอริโอทั้ง
น้ำใจ น้ำใจแรงใจ
อืม เป็นกำลังใจขึ้นได้หลาย
<laughs> ปัจ ปัจจัยทรัพย์ปัจจัยหลักด้วยนะ <laughs> เออให้ได้บุญได้กุศลหลายๆขอบคุณหลายๆนะคะ
เออ เออ ค่ะขอบคุณนะคะเออ อ่าให้สุขภาพพี่เมย์แข็งแรงนะคะ
แม่น
กลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่านะคะ
ให้ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆงามๆเข้ามาในชีวิตเด้อผู้ขาสาธ
อืม สา
ุ
ธุ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ